สวัดีทุกคนสบายดีทุกคนบอนนี้สซาโจกลัมาเห็นเฮ็ดบวกเนาะนี่เนาะทุกคนเฮ็ดบวกนี่ทุกคนเฮ้ยดีใจโอ้ยปูปูตัวโตโอ้ยปูปูโอ้โอ้ยเจ้าโจกะมาอย่างี้ก็จะว่าว่าเฮ็ดบวกเนาะวันนี้บุรีมาก็เห็นกะจะเก็บหลายบอลเนาะตอนนี้สซาโจกลัมาเห็นเฮ็ดบวกทุกคนโอ้ดีใจเลย

ทุกคนขาวนี่แลอยเนาะงัดตั้งงัดตััดตั้งงัด้างเลยทุกคนมาทุคนเนาะพดนี่มันเคยออกในตอนนึ่งอีมีมาเก็บนี่ีเก็บโดรใหญ่เนาะโอย con Ôi cà, xin lưu lưu Có đảng con mà kết nữa Kết ừ. kèm thang con Kết bộ khen thang nữa Cái gì đập đổ ơi thì Con thử kết mà léo, để kẹo ngay con mà té té Lộ ngoài lộ, kiếm tầm ngoài xem จ้ากกับบุก่าเอาลงเนาะอายราะว่าจ้าไ่ได้เห็นตะกอนอายเลยตอนนี้ข้าจกเห็นกะเอ้ยเอาลงให้ทุกคนเห็นก่อนากมุกซิ่งขึ้นนี่จะีี่ โอ้ถึงต้นระตากระถึงเนาะทุกคนโอ้ยนี่อือไปสัดแล้วดี่เน้ำเยอะก็คุ้มุกคนโอ๊ยหกแห้งนาะนี่ เ็ดอาเนาะนี็ติน้่มันเกินมทุกคนเร็ดมาแม่มึงดูแม่มึงดูว่ะอยู่ในเข้มทางเนาะเสียงคางนี่ก็ดิ เสียงคลางคนนี่มือเนี่ยเดาะกันนะจีจียพื้นดินนี่กระเดาหนาเราล้างเนะ <c oughs> ดิ ยังสีออกเลยดอกงามๆทุกคนเด่งดอกฮิตบวกเนาะ b ลู e ปล่อยอยู่งามแฟนพระเจ้าเลย <c oughs> สั่งว่าเนาะนี่ทุกคนในต้นไม้สองต้นนั่นแหละบรรนสาเจ้าเก็บเห็ดนะเป๊ะอุ่นทางเลยพี่น้องทุกคนเห็นอย่างนี้นะดอกงามบิลีพี่น้อง <c oughs> นี่มือน,นี้อี๋ น ER ีทุกคนคักอะไรเบิ้งเบิ้งตรงนี้เบิ้งนี่มีดอกน้อยๆเป็นตุ้มเป็นตุ้มอยู่นี่ทุกคนสวยมากโอ้โหสวยหยังเนาะได้พอเก่งเลยเด้อนี่ เปอุ่นทางสาวโจ๊กยานคนมาเก็บนำไปเนาะหายใจเสาโหโวอยูน่นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาถาเหงนะือเนาะถา,าห้องเขาสมัยมาเอาเนาะแต่ว่าคือบุมีไมาเามาคุณสาวนี่บบได้พายหือมาเองเนาะยี่พอมาส่งปาดสีเมืองระบบมีเหงือเมื่อแบบนี้สี่เหตุใดๆเนะนาะลอยนำความมาแม่ คืออะไรีิเม่นี่เห็ดยังนะแม่เฮ็ดฝึั่งไงเฮ็ดฝึังไงไนี่ทุกคนนี่เขาไปดิกลินทำเนาะโอ้ได้สองดอกเห็ดฝึังไงเอามาใส่ของสดเจาะหลักละครแม่น,นะนี่หมานอยู่เด้อตามมาเด้อพยา วัวาสาวโจ๊จะจิแกงเฮ็ดดามาล้นข้าวมาเป็นตะแพงพี่น้องดอกเฮ็ดพวกขึ้นโฉอ้โนี่ข้าวมาเป็นตะแพงปูตปนะป้อนอะพี่นอ้องเบิ้งแก่งทงสีหวานหวานไม่เบยแล คิดว่าสิวได้ดไดกินน้ำเข่าเลยนะเนาะก็ได้เนาะนี่สวนซาโจ้ก็ออกได้วิน่นองแต่บุ้งวาตอนนี้มันสิออกหรือบเมื่อจะมีได้ซาโจ้ิดไปเบึงเนาะออกไปหลายกระบอกออกเนาะพอดีเต็มตาเนี่ยนอนนั้นอยู่ ฮองดังดังเลยลืมไปว่าอยู่แค่มทางฮองดังข่าด้ <laughs> นี่ชาเจ้าก็ไปกับเมย์เนาะนี่เป็นคนจับกล้องให้อืมป้าเย็นสวยอยู่อีลุ่มพยายามรอขึ้นมาย เร้อยขวบไม่เม็รแล้วซาอมาเก็บไปเก็บเห็ดทีหนึ่งเนาะพี่น้องพูดดีได้สองกระตากระตาสาเจรประมาณแค่นี้ไปเฮ็ดได้เห็ดปกกะน,น้อยแนละ้วสองหมูแล้วก็เฮ็ดดินแบบนี้ซาโจจีเบ้าตอนอันสาวสาวแต่งโม่ตายเห็นดีดาราแต่งโม่ตายนะไตามีใหม่เนาะสาโจก็มาแล้วเก็บเฮ็ดแกระเฮือ เงีเงีละอยู <c ười> ่ภาคนั au, oh. Anna, ้นน้องๆภาคนั้นอีพอรถเอาความไปเนาะเอาความไปแล้วบัดนี้มแวว่ามาวมาวมาวจามาเเฮ็ดหยังไปเอาเือนี่โอ้บ่ได้น่ะได้ล้างเนาะเจ้าก็แกือให้ยาวออกบ่แม่นว่าอันนั้นเปตได้ยังมีเือแสั้นอยู่เนาะ2โตเด้บัดนี้กใส่ส่งแสั้นเนาะลอยความไปฮอดกลางวังน้ํากบาทีเดแหละ น้ำรีบลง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 เกือบตายแม่มาเลยแม่มาเลยแม่เนี่ยก็หัวหัวจนขี้เตะเหี่ยวเหี่ยวพี่นนอะหัวก็หัวเลียเกือบแม่เป็นสาวอันพอแม่สาวแต่งโมเนาะเกือบเป็นสาวเจาะตกน้ำตายนะพี่นาะกัะบอกแม่ว่าอะไรเลยแบบลงไปแล้วได้กลิ่นน้ำเห็นเบิอันคือสภาพตัวเองขนาดแบบเห็นนั่นภาพของสาวแต่งโมตายเนาะนี่สิจ๊ะ นี่สาเจ้าก็คือแปลกโอ้ยสิตายในซบแบบนี้บอกว่าแวกมันผดมีอันอันยังก็เข้าห้องอันหนึ่งมองหาเสื้อมองหันนี้ยังเนี่ยเข่ามองเนาะพี่น้องเขาสาเจาก็คว้าอะไรก็สาเข่ามองนั่นมาแต่ว่ามันมีมองอีโผล่ทางลุมตีนเสาเจาะยังนะขาดไปเลยโอยอีโผ่ให้ให้กระยาเนาะอันสมมุติว่ามองนั่นขาดเลย มมดเลวสาวเจ้าตายเนาะมองนั้นขาดได้ที่ได้อย่างดีเ่าชีวิตคนเลยเนาะอันกินหน้าเขาไปเอือเอืกตานี่ยแะแดงเลยพี่น้นนนอ,ตอ,ตองตา,าแดงตาดกำกม,มาพี่เมย์นั่นขึ้นมานะจักี่จักเงียวมาแล้วทุกคนโฟมเาแล้วนี่ขึ้นเฮือขึ้นเฮือ กินหมเลยน้อออกว่เมือนจออกออกออเมื่อาาเมื่อแล้วทุกคนแบบนี้นี่บนเสาเจ้าเาวว่ะสาวเจ้าสาวเนาะนี่กป็คือลวงมองนี่เนาะ ตอนนี้สาวจ๊อกกแได้มง,งานแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่กลับมาเอาเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเช่นนี้เนาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดให้กำลังใจซองน้องจอรกสาวล่าในเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าเนาะพรุ่งนี้มาสาวจ๊อกสิพาพี่น้องไปทางใดนเนาะนี่สอดจอรก็สิได้เมื่อแกงเฮดสก้อนเพื่อกินขา้าวเช้าเนาะตอนนี้มันก็สวยแหละเก้าโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย